Last night. Starving. สบายด,ดีทุกคนนะครับมือนีจีเอมเอาทับปะทองมาใหม่ๆนะครับทับปะทอง Oh m <man>. a ม่ I should have finished those deep fried chicken wings from last night. ทับปะทองอยู่เต่เข็นขันน,ะนั่นเนอะเข้าไปเลยวันที่สิบสี่ เดอนซิบหาวันที่สิหกเดอนซิเด้อเด้กคนอย่าได้ทับปะทองอยู่นี้เทออ่เกินไปบ่ แล้วก็มีจ็ตามใหม่มาแล้วมีตั่มเุ่มเล็กไปเนาะนัำเท่าอ๋แมนก็มีพาดพาง าทางออกมา้าทางสุกนี้ชุดนี้ก็มีชุดนี้นี้กัะเทศคือกันทองเท่านนั้นโกคมได้เห็นคิดนี้แล้ว Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. <sighs>